โยมรู้ไหมว่าตั้งแต่อาจารย์รุ่งอรุณลงมาเนี่ยถึงอาตมาถึงท่านป๊อป ท่านป๊อปเมื่อกี้เรียกท่านพระมหา ศักดิ์ชัยนี่กลายเป็นท่านป๊อปไปแล้วชื่อเล่นนะ อาจารย์รุ่งอรุณ ท่องกัจจายนสูตรกี่วันเนี่ย เอาตรงตรงๆนะตรงๆเนี่ย กี่วัน
เออถ้าเลยเวลาก็ตอนนั้น อาจจะจำได้ไม่ละเอียดนะครับอาจารย์หมายถึงก็เอาเป็นว่าผมอะภายในหนึ่งหนึ่งเดือนแล้วกัน
หนึ่งเดือนอาจารย์เขมานันท์นะ
สองเดือนครับ
เท่าไหร่นะ
สองเดือน
ตอนนี้โม้ป่ะเนี่ยสามเดือนนะ อาจารย์จำนวนเท่าไหร่นะ
ประมาณสองสองเดือน
จริงอ่ะ
วันละสูตร
อาตมาเดือนครึ่งนะ จบจบบริบูรณ์แบบคล่องเลยนะเดือนครึ่ง หนึ่งเดือนนี่จบหนึ่งรอบแล้ว เราก็อยากจะท่องอภิธานปฏิปิกาเพราะเห็นอาจารย์จำรูญก็ถือแล้วไง ถือโชว์เราเหลือเกินนะ ไอเราก็อยากจะวัดท่าโมเนี่ยดีมากนะ กัจจายนสูตรยังไม่ผ่าน ห้ามรับหนังสืออภิธานปฏิปิติอภิธานปฏิปิกาสุโพธาลังการะฉันโตปกรณ์ซึ่งอยู่ในเล่มเดียวกันห้ามรับเด็ดขาดนะ อาตมาพอจบ หนึ่งเดือนจบนะ บอกอาจารย์ ผมอยากท่องอภิธานครับ ยังเนนยังไม่ต้องรีบร้อนเนนไปทวนมาอีก ไปทวนมาอีก ก็เลยต้องไปทวนจำใจทวนเหลือเกิน แต่ว่ามันดีไงจำไว้เลยเวลาใครสอบแล้วตกเนี่ยอย่าไปตกใจอย่าให้ใจมันตก ให้รู้ไว้ว่า ยังไม่พร้อมที่จะผ่านเท่านั้นเอง ท่องกัจจายนสูตรได้แล้วเราอยากจะท่องพิธานปฏิปิกาเพราะเห็นรุ่นพี่เนี่ยโอ้โหท่องกัน เราไม่อยากจะท่องมากๆเลยนะ อาจารย์ให้ทวนอาตมาก็ทวนนะทวนก็ทวนทวนแบบรำคาญรำคาญนั่นแหละในใจนะ พอจบแล้วท่านท่านมอบให้เลย หนังสือของท่านเองอาจารย์ของอาตมาณเวลานั้นพี่เลี้ยงด้วยเนี่ยก็คือ พระอาจารย์มหาสุพจน์ตอนนี้ท่านลาสิกขาก็เป็นอาจารย์สุพจน์นะเป็นคนชลบุรี ท่านมอบหนังสือพิธานปฏิปิกาเล่มใหญ่ที่ท่านทำปกเองอะไรเองให้ โอ้ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยอย่างนี้เลยนะถืออย่างนี้เลยนะกอดอกงี้เลยนะ แล้วมีถ่ายรูปไว้ด้วยนะเดี๋ยววันไหน ว่างๆเนี่ยจะโชว์ให้ดูถ่ายรูปอย่างนี้เลยนะ เพราะรักมากไงใฝ่ฝันมากว่าวันข้างหน้า จะต้องได้ คว้าหนังสือเล่มนี้ ลุยท่องเชื่อไหมลุยท่อง ใหม่ๆได้คาถาหนึ่งสองคาถาสามคาถาขยับไปเรื่อยๆ แต่มาแอบรู้ว่าอาจารย์จำรูนซึ่งอยู่ห้องตรงข้ามอ่ะ โอ้โหได้ทิ้งแล้วไม่รู้กี่คาถาได้แล้วไม่รู้ลืมด้วยนะ ได้แล้วไม่ลืมอ่ะ ไอเรานี่ก็แอบ แอบมองว่าเป็นคนที่เก่งมาก ก็เลยขยันเพิ่ม สุดท้ายเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะหนึ่งหน้าเนี่ย มันน่าจะเก้าคาถา ได้วันละหนึ่งหน้า ภายหลังเนี่ย ได้เยอะ ได้เยอะของหลังของที่ผ่านไปแล้วลืมไง เอ๊ะ ทำไงเนี่ย ต้องแบ่งเวลาทวนด้วย แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงพ่อใหญ่ไม่รู้ว่าท่านคิดอย่างไร ประกาศ จัดสอบท่องอภิธานปฏิปิกา อาตมานี่เป็นรุ่นน้องนะ เขาให้รุ่นพี่สอบนะ แต่เราอยากจะสอบอะ ลงชื่อสอบด้วยนะ สอบได้ที่ที่ห้าหรือที่สี่เนี่ยจำไม่ไม่แม่นนะ ได้แค่สามร้อยกว่าคาถาเอง คนที่ได้ที่หนึ่งนี่ คนไม่ธรรมดานี่ ได้ที่หนึ่ง พอท่องท่องไปต้องใช้เวลาเยอะใช่ไหม หลวงพ่อบอกเอาเปลี่ยนเปลี่ยนระบบ เปิดหนังสือแล้วถามขึ้นต้นให้แล้วให้ให้ตอบ ใครจะไปสู้อาจารย์จำรูญได้เขาได้หมดทั้งเล่ม ถามตรงไหนได้หมดอ่ะ อาจารย์จำรูญได้ที่หนึ่งอาจารย์มหาประนอมที่สองมั้งใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็รุ่นพี่อีกสองท่านได้ที่สามที่สี่อาตมาน่าจะได้ที่ห้าหรือที่สี่จำไม่ค่อยแม่นนะ เพราะเราเป็นรุ่นน้องยังได้ไม่เยอะ แต่สุดท้ายเนี่ยเราขยันท่องตลอดนะ โยมเชื่อไหมว่าตลอดสามปีเต็มที่อาตมาอยู่ที่วัดท่ามะโอเนี่ย ไปอยู่เดือน ประมาณเดือนมิถุนากรกฎา ออกมาก็ประมาณเดือนมิถุนากรกฎาไปอยู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ออกมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มาอยู่วัดมหาธาตุจนถึงปัจจุบัน ช่วงสามปีเต็มที่อยู่ที่วัดท่ามะโอ วันที่อาตมาไม่ได้ท่องหนังสือไม่มี ป่วยยังท่องเนี่ย เวลาป่วยเนี่ย หลวงพี่ทั้งหลายพาไปหาหมอต้องไปกราบลาหลวงพ่อขออนุญาตไปหาหมอกลับมา ก็ไปกราบท่านอีกเสร็จแล้วอาตมาก็ หยิบหนังสือออกมาท่อง ซึ่งอาตมาเนี่ยท่องหน้าห้องหลวงพ่อ หลวงพ่อต้องออกมาสั่งว่าสามเณรกล้าป่วยกล้า ไม่ต้องท่องกล้านี่ท่านพูดของท่านนะสำ สำนวนที่หลวงพ่อท่านพูดสามเณรกล้าป่วยกล้าไม่ต้องท่องกล้า แปลว่าสามเณรป่วยอยู่ไม่ต้องท่อง อาตมาก็ครับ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  แล้วก็เดินเข้าไปในห้อง แล้วก็ไปท่องในห้อง ทำอะไรเป็นเวลานะอยู่วัดท่ามะโอนอนสามทุ่มไม่เคยเกิน ตื่นตีสี่ประจำนาฬิกาปลุกเนี่ย ไม่ต้องมี เพราะมันตื่นออโต้ตีสี่ที่ตื่นเลยนะยกเว้นหน้าฝนกับหน้าหนาว หน้าฝนกับหน้าหนาวมีอยู่วันหนึ่งต้องหุงข้าวต้มกับอาจารย์มหาประนอมท่านเป็นรุ่นพี่ท่านเป็นหัวหน้าแต่ให้ลูกน้องทำอยู่คนเดียว ไม่ได้ว่าท่าน <laughs> เป็นเรื่องจริง เราเป็นรุ่นน้องไง เอามีอยู่วันหนึ่งฝนตก ช่วงเข้าพรรษานี่แหละสมัยนู้นฝนตกจริงหนาวจริงร้อนจริงนะ เกือบตีห้าแล้วอ่ะตื่นนะหลับเพลินไงโอ้ต้องวิ่งเลยนะ วิ่งเลย ผีก็กลัวโยมรู้ไหม เราเป็นเณรไงผีก็กลัว แต่ไม่ได้หน้าที่ต้องมาก่อนผีมาทีหลัง และช่วงเย็นเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วไงไปถึงก็จุดไฟเลย มันเป็นระบบที่ดีมากจะมีสองเตาเตาหนึ่งเตาต้มน้ำร้อนเตาหนึ่งต้มข้าวต้ม สุมฟืนไว้เรียบร้อย ตื่นขึ้นมาเนี่ย จุดได้เลยจุดทิ้งสองเตาแล้วก็เทคนิคการต้มข้าวต้มหม้อใหญ่นะของวัดท่ามะโอเนี่ย แช่ข้าวไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็ใส่น้ำแต่น้อยไว้ก่อน แล้วก็พยายามพอไฟลุกแล้วพยายาม ให้ไฟมันลุกเร็วๆเร็วๆสุมฟืนเร็วๆเร็วๆให้มันร้อนเร็วๆพอมันเริ่มร้อนเราก็ค่อยๆเติม ตักน้ำร้อนเติมไปในหม้อข้าวต้ม แล้วก็วิธีการก็คือคน คนเนี่ยต้องคนให้มันชนให้มันตีกันนะคนซ้ายคนขวาให้มันตีกัน ข้าวมันจะได้แตกเร็วๆแต่เชื่อไหมว่าหลอกหลวงพ่อไม่ได้ หลวงพ่อ ตักฉันช้อนเดียวท่านก็รู้แล้วท่านถามว่าวันนี้เวรใครกล้า หลวงพ่อฉลาดมากเลยนะ ผมครับ ท่านไม่ว่าแต่เรารู้ ว่าท่านถามเพื่อเตือนว่า เณรตื่นสายใช่ไหม ต่อไปเณรไม่ควรทำอย่างนี้เตือนแบบนี้ในใจนะแต่เรารู้กัน อาตมาอยู่มาสามปีนะไม่เคยโดนหลวงพ่อดุ จะดุเณรไพโรจน์ได้ไงขยันซะขนาดนั้น ท่องที่ไหนไม่ท่องท่องหน้าห้องหลวงพ่อ ฉลาดไหมโยมว่า พอมีคนหาวแล้วเริ่มไล่อาตมาแล้ว ลงดีกว่ามั้งเนาะ ได้ยินเสียงหาวนี่ไม่ไหวเลย ก็น่าจะพอสมควรเอาพูดไปพูดมานี่บ่ายสองสี่สิบสองแล้วนะ ก็ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับนะ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะใคร โดยเฉพาะนักศึกษารุ่นเก้านะรุ่นเก่านี่ไม่ต้องต้อนรับเขาก็มาอยู่แล้วนะ ยินดีต้อนรับ นักศึกษาเตปิฎกะสุเตสีบัณฑิตรุ่นเก้า ยินดีกับการก้าวเข้ามา ในสถาบันเตปิฎกะสุเตสีบัณฑิตแห่งนี้ ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีจากใจจริงขอให้ทุกท่านตั้งใจ ในการที่จะศึกษาให้ตลอดรอดฝั่งตลอดไป และ ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อจะได้ นำร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มาศึกษาภาษาบาลี อันเป็นภาษาที่มีผลดีต่อพระพุทธศาสนา ตลอดไปขอให้ทุกท่านจงเป็นบุคคลที่ มีความสุข และสมหวังในชีวิตตามที่ทุกท่าน ตั้งความปรารถนาไว้โดยทั่วหน้ากันทุกทุกท่านเทอญ
ขอกราบขอบพระคุณ